สวัสดีครับทุกคน
โอ้โห
วันนี้เราอยู่กับ เทคโนโลยีสี่นะครับ วันนี้เราก็จะมา จับฉลากกัน ขอให้ทุกคน มีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทุกคน
เฮ้ย หกห้า
เราจะเริ่มต้น
เฮ้ยหกห้า
เออหกห้า ครับ
วายอยู่จนผิดวันผิดเดือนด้วยแล้วมึงอ่ะ
เราจะให้ เริ่มเริ่ม เริ่มจากใครก่อนดีครับเชิญครับ คุณโจจับก่อนโจจับจับมาไหนเหี้ย อ๋อโอเคครับพูดไม่พอ
เออ
รางวัลมันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
เงินสดเงินสดนี่
คุณโจนี่คุณโจนี่จับเอาเอาก่อนดิของเขายังใช่ไหมหรือยังไง
ให้ให้ ให้เท่าไหร่ให้พันห้าใช่ไหม
ไอ้ลิง
อ้าวฉีกฉีกเลยฉีกเลย
อ่ะลิง ใครครับลิง ลิงของใครครับลิง
ฉีกเลยฉีกเลย
ลิงของใครครับลิง
เอาฉีกเลย
ใครคือลิง
ประจานเลย
กูเหรอลิงอ่ะเหี้ย
ฉีกฉีกประจาน
ก่อนว่าว่าให้หลานก่อนหลานรออยู่
เออถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเออ
เอาเลยลูก
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
อ๋อ
นี่แหละวิดีโอนี่แหละ
ถ่ายถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า คุณหมีภูก็เล็งอยู่อ่ะคุณหมีภูก็เล็งอยู่
เดี๋ยวสอง
แล้วไม่หันฝั่งนั้นออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวลูกลูกฝั่งนี้ไม่สวย
เออ
แพ็คไม่สวย
เอาหัวเอาหัวกลับขึ้นด้วย
เอาเลยลูก
เอาหัวหัวการ์ตูนกลับขึ้นด้วย
ไม่เป็นไรเอาเลย เฮ้
ฉีกเลยประจานเลยประจานฉีกประจานเลย
ฉีกเลยลูก
ฉีกก่อน
แกะ
ไอ้โจฉีก
กินไม่ได้ลูกไม่ใช่ของ
ฉีกเลย ประจานต้องประจานเป็นคนๆไปดิ
เออ
ฉีกเลยฉีกเลย
สนุกเขาแหละ
ประจานเลยประจานเป็นคนๆไป
สนุกเขา
เออ เออประจานเลยประจานเป็นคนๆไป เดี๋ยวก็รู้
ตะแกรงวะเนี่ย ตะแกรงวะเนี่ย
ใหญ่
ไอ้เตาย่างเตาย่างบาร์บีคิว
จริงเหรอ
แกะแกะข้างบนเลยลูกแกะข้างบนเลย
เร็วนะเดี๋ยวห้าทุ่มแล้วนะ โอเคเร็วนะห้าทุ่มแล้วนะ จานประจาน
ไม่ลอง
ไอ้โหน่ เหี้ยเดี๋ยว
เราต้องประจานทุกคนอ่ะวันนี้
เขากลัวหนูเสียงดัง นี่นี่เป็นเพลงเพื่อหลานเลยนะเนี่ย
แล้วไงเอาเลยเทิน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 
อยู่มุม อยู่มุมเลย
เอาก็เอามีดตัดไอ้เหี้ย
ไปหลานเลยอ่ะ
กวยแบกกวยแบกไอ้หมีไอ้หมี
คนมีมีด
ไอ้หมี
เนี่ยเอาที่สอง
เฮ้ยเจอหมีแกล้งตาย
เฮ้ยอะไรลูกอะไร
อะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆโอ้ใหญ่ๆเอาใหญ่
อุ้ยมีหม้อด้วย
อันเดียวลูกอันนี้เพาะอันนี้เพาะ
เอ้า
อันเดียวลูกไม่ต้องดีใจลูกไม่สามกล่อง กล่องเดียวลูกกล่องเดียว
ไอ้ก๊อฟจับเลยประจานพอแล้วก๊อฟจับ ประจานประจาน
เฮ้ยดูห้ามดูโอ้ตาย
เฮียขี้โกง
โอ้ยดูอย่าล็อกเมื่อกี้มึงล็อกเลขอะปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
แหมไอ้สัตว์ทำไมมีของใครที่แบบให้ทอง
อย่าโกงอย่าโกง
ได้ไร
แทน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 
วิ
วิน
โอ้ย
ยังไม่มามอบให้เขาอีก
ไอ้สัตว์ยังอีกยังอีกยังเข้ามาอีกมึงอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบาอยู่ครั้ง มา รับแทนลูกมา
เออเออคนท้องแม่มาแล้วน่ะ
โอ้เหงื่อแตกหมดแล้วเพื่อนกู เอาล็อกล็อกแล้วเข้ามาปุ๊บล็อกเลย
ไม่ต้องรับมอบคนนี้ไม่ต้องรับมอบ
แค่ถ่ายรูปเฉย
ถ่ายรูปเฉยๆถ่ายรูป
แกะเลยแกะประจานเลย
แกะเลยแกะเลย
ถ่ายรูป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยอยู่ช่วงประจาน
มึงก็มั้งรอบ
แกะแกะ
เออเออ
มานี่ลูกมานี่มาเอาลูกมาแกะนี่ลูกมา เอาลูกแกะเร็ว นี่ดูของขวัญดูของขวัญลุงมาดิ
อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้ยเฮียกูอยากได้
เฮ้ยอยากได้เหี้ยอะไรเฮ้ยถ่าย
วิดีโอ วิดีโอ มันแคปยาก
กระเป๋าไว้ข้างหน้าดิ
มา
เอามึง
มา
เอาออกไปให้มันจับดิ
เป๋า กระเป๋า
ไปให้มันจับ
โอ้ยอาดิดาสด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
ไปจับเหรอ
โอ้โหกระเป๋ามึงเอากระเป๋ากีฬาให้คนอย่างนี้นะ ใครเนี่ยใครคิด ปั่นจักรยานอยู่ห้าวันไข่ชาบอกไม่ปั่นแล้วไอ้เหี้ย
เนย่า อ่าโอเคอ่ะเนย่าของเนย่า ของเนย่าค่ะเนย่า
เนย่ามาเร็วตบมือตบมือ
เนย่าเนย่าเนย่า
งงเหรอลูกตบมือทำไม
ของไหนของเนย่าไหนลูก ของเนย่าไหน
ของเนย่า
อ่า
เฮ้ยมึงไปถ่ายมึงไปถ่ายเนย่าก่อนเลยมึงไปถ่ายเจ้าของของขวัญไปถ่ายเจ้าของของขวัญ
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายจะถ่ายเจ้าของเลยเนี่ย
ดูเจ้าของเนย่าอยู่นู่นเนย่าอยู่นู่นเลยไปดูดูสภาพเนย่าหน่อย นี่เจ้าของ นู้น
รับมอบ
เฮ้ยหลับตาเอาไหมหลับเอ้ยไม่หลับพอดีอ๋อไม่หลับพอดีโอเค
โอ้โห
พอดีเลยหนูไปจับต่อ
คนอย่างนี้เขาทำไมได้ของ
เดี๋ยวเอาของเด็กไม่ต้องประจานเหรอ
จานแล้วจานแล้ว
โอ้โหของผู้ประจาน
เอาแกะเลยอ่ะแกะอ่ะแกะเลยอ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลย
ไม่ยุติธรรมเลย
กันเลยกันเลย
เดี๋ยวนิวเยียร์เตรียมตัวไปจับรางวัลลูก
กันเลยกันเลย
ว่า เชื่อกูไหมเอาวะเอาวะ
ไม่ไม่ไม่ว่าลูกด้วยนะแม่นั่งหน้าแห้งเลย
จะด่าแม่ก็ด่าพ่อ
ไอพ่อก็แอบหลังเสาด้วยพ่อพ่อ
หนูเอาอะไรมาหนูเอาอะไรมาให้คะ
เอาอะไรมา
นี่มึงมานี่มานี่
อะไรคะ
มานี่
อะไรคะไม่รู้ ไม่รู้แล้ว
ติดแน่นจังเลยอ่ะ
ได้ไหมเอาต้องกันไกล
โอ้ยสัตว์
ไอ้
เขาบอกเขาปืนยิง
ไอ้
ต้องไงได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมโอ้ยใจแท้มันท้องไอ้เหี้ย
กดกดกด
เอาทองปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรครับ
อุ้ยทองปะเนี่ยไอ้ทองปะเนี่ยเอาดีๆเอาดี
ของอะไรของอะไร
ทองอะไรทอง
เนย่าลูกเคลียร์เลยลูกเนย่าลุกมาเลยลูก
ทองไม่รอไม่ดำจำนำไม่ได้
ได้ทอง
ๆจริงปะเนี่ย
จริง ๆ ไม่รอไม่ดำจำนำไม่ได้
ขนาดนี้
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มช่วยช่วยผู้หญิงแก่ที่
เจ้าของก็เจ้าของก็เขาไม่จัดการเคอรี่มาก่อนวะไหน
ตัดให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวปืนยิงเลย
เหนียวเหมือนเดิม
พอดีสิ
เออ
นิวเยียร์ไปแพ็คมาเงี้ยลูก
อ๋อเนย่าเนย่าของเนย่า
โอ้โหหลับไปแล้วสบายหมดสภาพ
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยดีๆเอาเล่นเล่นทองเลยเหรอเฮ้ยโอ้บ้านนี้ก็ไม่รวยจังแล้วต้องสอบแล้วต้องสอบแล้วบ้าน
โอ้โหเล่นทองจริงด้วยโอ้โห
มีผู้มีผู้ลูกเก็บเก็บหม้อทอดพ่อไปลูกเก็บหม้อทอดไปเลย
ของมันเรื่องอุบาทชาติสุดแล้วไอ้เหี้ย
เก็บหม้อทอดไปลูก
ไอ้แบ๊ให้หลานจับ
เออ
จับดิ
มาตื่นมา
ที่ตอนนี้
วันนี้เดียจับได้ของเนย่าฮาละ
เอา
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเอา
ของใครบอกลูกดื้อดื้อนี่พูดดิ
ชื่อ
ดื้อ
มึงก็แกะห้อง
นี่นี่อย่าแกะที่ลูกแกะลูกนี่เออให้หลานพูดนะให้หลาน
กูเห็นหลังแล้ว
อ่ะพูดลูกปุ๋ย
เออ
พูดดิลูกปุ๋ย พี่ โอเคลูก
ไปส่งนี้คู่ไป
ส่งกระซิบกระซิบในใจ
อ่ะ
นี่
เฮ้ยหลาน
อุ้ยนี่หลานจับได้เป็นให้พันสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลานจับได้กูให้พันสองจริงๆพันห้าด้วยมีแบงค์ห้าร้อย
ให้น้อง
หลานได้
ยังยังยังอีก
นี่หลานได้พันสองนี่
ยังอีก
เออพันสองอีกร้อยหนึ่งเออไปเยอะลูก
ให้หลานไม่เท่าไหร่แม่ยิ้มเลยแม่ยิ้ม
ถ่ายรูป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 
ถ่ายรูปกับหลานหน่อยดิ
ทำท่าเท่ๆ
อ่ะได้อ่ะได้
เฮ้ยเขาเออ
เนาะหนึ่งสอง
หลานคุณยิ้มเย่
เฮ้ยโจอีกสามร้อยไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยโจยเฮ้ย
เฮ้ยเอกเอกเอก
ได้ตังค์เย่เย่ได้ตังค์ได้ตังค์
อ้าวเหลือเหลือของฉันกับแม่แล้วสิ
เอาเหรอเหลือสองคนเหรอ
แลกกันแลกกัน
แลกกันแลกกัน
อะไรอ่ะ
แลกกัน
นิเวียมากให้ลูกแบ๊กอ้าว
มาให้ก้อยมาเดี๋ยวแม่ถ่ายก่อน
นี่นี่ปีนี้จับได้หอยที่ไหนเนี่ย
เอกไม่ได้จับแลกกันเลย
แลกกันเป็นที่อะไรกับมึงเนี่ย
อันนิเวียอันไหนของนิเวียให้ลูกแบ๊กก่อนอ้าว
อ่าให้ลูกให้ให้ก่อนหอมแก้มด้วยทีนึงหอมแก้มทีนึงโอ้ยรังเกียจมากลูกไม่รักรักมาก
หอมหอมแบบว่าแบบว่า
หอมหมีด้วย
อย่าแหยงเหรอลูกอย่าแหยง อะไรลูก
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยขอบคุณ
อ้าวหอมหอมหลานคืนดิ
ไหน
โอ้โหเต็มใจมากลูก
เปิดเปิดเปิด
มันสะอิดสะเอียนหรือมันอะไรลูก
เอาคืนเลยตัวนั้นอ่ะ
เปิด
โอ้โหบ้านนี้เขาได้กันสองพันสองกันด้วยบ้านนี้โอ้โหได้ได้หนักเขาด้วย
ใส่มาแล้ว
ไอ้หนุ่มพันเดียวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอ่ะหลานได้
ดูดูหน้าซอง
หลานได้หลานได้
เดี๋ยว
อย่าให้น้อยหน้าเขา
ดูหน้าซองนี้เขียนว่าอะไร
แบดบุ
อุ้ยสองคนด้วย
แบดก้อย
หลานได้อย่าน้อยหน้าเขาเอาจัดไปอีกสักสองร้อยไป
แบดก้อย
สองหลานจับได้
เร็วเร็วหลานได้นะเว้ย
เออ
เดี๋ยวซองซองคือแบดก้อย
ก็
พันเดียว
ตังตังหมดแล้ว
โอ้โห
ร้อยเดียว
โอ้โหนี่หลานทุกคนด้วยเฮ้ยไม่ใช่คนอื่นนะมึง
ให้ยืนรอ
อันนี้ทองแน่นอน
อ่ะแกะซองมา
อันนี้ทองแน่นอน
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะให้แม่แกะให้แม่
เฮ้ยอะไรอ่ะแบงค์เดียวเองอู้มาหน้าโจอ่ะ โจโจมึงเท่กว่านี้มึงเท่กว่าเยอะโจเชื่อกู
ใจแม่งไม่ได้
ใจละ
ไม่ได้มั้ง
แกะ
ปืนยิงได้แล้วมั้งอย่างเงี้ย
เออไม่เข้ามาเลยพ่อไม่ได้เล่นกับสนุกกับเพื่อนเลยพ่อไม่ได้คุยกับเพื่อนเลย
ลูกลูกแม่งร้อง ลูกแม่งร้อง
เฮ้ยเดี๋ยวพา
พ่อจะมาสังสรรค์กับ
เดี๋ยวพาไปไหว้เอกของเล่นคือ
อ๋อ
สบาย ใส่แตกคืนเนี่ย เอกเก็บเก็บของเลย
เออเก่งมาก
อ่ะช่วยน้องหน่อยลูกช่วยน้องหน่อยลูก เออ
โอ้ขนลุกเลย
โอ้ได้ขนม
อ่ะ
อันนี้ของอะไรของน้องเนียของน้องเนียนะคะ ไอ้คนเก็บไว้ในไอ้ข้างบนลงไม่ก็
อ่ะอ่ะแกะอ่ะ
ไอ้ข้าง
มาด้วย
มันเราแบบรอมากอะรอซ้ำเพื่อนมากอะ
เร็ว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 ไอ้เหี้ยครอบครัวนี้เอาให้หนักหน่อยเร็วเร็ว เหี้ย เร็วดิเร็วดิ
แกะเอ้า
ปากแกะไม่กลัวประเด็น
ไม่จับด้วยมึงอ่ะ
จับจับก็ไม่จับไอ้สัส
มาแล้ว
เฮ้ยครอบครัวนี้ให้ทองอีกแล้ว ให้ทองอีกแล้ว
ของแม่ เอ๊ะเดี๋ยวไม่ต้อง
ให้ทองอีกแล้ว
ได้ทองอีกแล้ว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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปปชต้องเข้าบ้านแล้วเหรอ ปปชต้องมาแล้วต้องตรวจสอบแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ซ้อมจำใหม่
มีธุรกิจอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้ซ้อมจำใหม่
เดี๋ยวไอ้ความเงินจับพันหนึ่งโลโลโล
สวย
ได้อยู่
เฮ้ยแบ๊
ละ
จริงเหรอพันเดียวจริงเหรอจริง
ไม่มันเออมัน
เป็นกูโอนนะโอนเลยโอนให้หลานเลยกูอะ
โอ้ขนมทำไมก่อน
ขนม ขนมอ่ะ
มึงไม่กินขนมอะไรเนี่ย
เอา ตังค์มาฝากไว้ก่อนไหม
เออ
ดีมากลูก อย่าไปฝากลูก ลูกเอาเอาเอาเงินเก็บไปลูก
อันตราย
ให้น้องอันนึงได้ไหมคะไปแล้วน้องนิวเยียร์ให้น้องไปแล้ว
ให้น้องน้องได้ขนมหรือยัง
ไอ้ภาระเพื่อนกูมาแล้ว
ได้